ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่และก็ทุกๆคนเข้าไปสู่ดินแดนของชาวคลั่งรัก ที่นี่จะมีชนเผ่าที่เขาคลั่งรักมากๆฮะรักแบบรักปานจะกลืนกินรักปานจะกระโดดงับหัวกันเลยทีเดียวเอ้ยหมาอยากรู้ว่าเขาจะรักหมาขนาดไหนอะเฮ้อไปดูกันเถอะฮะว่าชาวคลั่งรักเขาจะคลั่งรักกันขนาดไหนอะ Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่นี่มันสถานที่แห่งใดกันนี้
ที่นี่พี่ร็อคต้องชอบแน่นอนฮะ
ทำไมสิ
พี่ร็อคนั่นอะไร
อะไรวะ
พี่ร็อคโดนระเบิดตู้เย็นไปแล้วที่นี่มันเป็นที่ที่เป็นดินแดนของชาวคลั่งรักพี่ร็อค
คลั่งรักยังไง
เขาจะมี noob คลั่งรักอะที่เขาจะพุ่งมาหาเราแล้วก็แบบว่ากอดจูบเราอย่างแบบว่าเหนียวแน่นนะพี่ร็อค
เอาก็ดีแล้วสิ
แล้วเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะพี่ร็อค
นั่นดีหมาโง่แกโม้เปล่าไม่เห็นจะมีคนคลั่งรักเลยสักคน
นั่นดิพี่ร็อคเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะมีตัว noob คลั่งรักนี่ไงพี่ร็อคเขานอนเป็นลมอยู่เนี่ย
เฮ้ย อะไร
โอ้โหตาเป็นหัวใจโอ้โหจุ๊บพี่ร็อคด้วย
อ๋อหมาโง่อ๋อเพื่อนเอาไม้เบสบอลตีเขากระเด็นไปแล้วเขาบอกว่ามาหาเขาหน่อยฉันสามารถตายเพื่อคุณได้เลยนะ
โอ้โหเห็นไหมคลั่งรักขั้นหนักเลยอาการหนักมากพี่ร็อค
<laughs> อาการหนักจริงอะหมาโง่
ดูดิเรามีอาวุธพร้อมด้วยหรือว่าเราต้องเอาไปสู้กับเขาเหรอ
เฮ้ยจะไปสู้เขาทำไมเขารักเราเนี่ยดูดิเขาเดินมาหาฉันแล้วหมาโง่ดูดิ นี่ไง
นั่นดิเนี่ยเขาออกจะรักเราพี่ร็อค
เขาบอกว่าชีวิตฉันได้ต้องการคุณมากๆเลย
ลูกพี่เหยียบหน้าเขาโอ้โหเขาจุ๊บหมาโอ้ยเขาโอ้โหเขาโอ้โห
เอ้ยอย่ามายุ่งกับหมาฉันรักหมาฉันได้คนเดียวนี่แน่กระเด็นไปแล้วเฮ้อ
โอ้พี่ร็อคเขารักหมาดีออกเนี่ยเขายืนเหงาอยู่ข้างบน
ไหนคนไหน
เอาไม่ใช่นั่นมันเพื่อนเราที่แต่งตัวเหมือนกันแบะพี่ร็อคมาโดนระเบิด
ระเบิดใคร
ระเบิดใครไม่รู้
<laughs>
ลูกพี่ที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่นาไหนบอกว่าเมืองคลั่งรักไงอะ
ใครแกนั่นแหละพูดฉันไม่ได้พูดเลย <laughs> หมาโง่มีแต่เพื่อนวางระเบิดเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับหมาก็เริ่มวางระเบิดคนอื่นแล้วครับพี่ร็อค
ฉันว่าไม่ใช่เมืองคลั่งรักและเมืองนักวางระเบิด
ลูกพี่เราไปอย่าตรงนี้ก่อนตรงนี้น่ากลัวมากชุลมุนชุลโจรฮะ
ไปกันเถอะหมาโง่ฉันเริ่มสงสารมนุษย์คลั่งรักและไม่ว่าคนไหนก็โดนระเบิดไม่ก็โดนเอาไม้เบสบอลตีกระบาล
นั่นดิพี่ร็อคเหมือนในแมปจะมีมนุษย์คลั่งรักเหลือแค่5ตัวพี่ร็อคโดนเพื่อนบูลลี่ไปหมดแล้ว
<laughs> โอ้ น่าสงสารชะมัด
หมาอยากเจอเขาอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้การตามหามนุษย์คลั่งรักนี่เป็นไปได้ยากมาก
เนี่ยมันเพื่อนเรานี่นะ เขาปลอมตัวเป็นมนุษย์คลั่งรักพี่ร็อคก็ต้องนี่แน่
<laughs> นี่แน่
Happy birthday ฮะ
หมาโง่มันโดนกู
เอาพี่ร็อคผมขอโทษอ่ะ
โอ้หมาโง่ตอนนี้มนุษย์คลั่งรักเหลือแค่คนเดียวคนสุดท้ายแล้ว
โอ้โน เพื่อนๆในแมปเขาปราบปรามมนุษย์คลั่งรักไปจนหมดแล้วอ่ะพี่ร็อค
โอ้หมาโง่เหมือนฉันจะเจอแล้วโอ้โอ้โนเขากำลังจะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเพื่อนกำลังจะวางระเบิดเขา
โอ้ทุกคนดูนี่สิฮะนี่มันสถานที่แห่งความวุ่นวายชัดๆโอ้และข้างหลังมามี FC ด้วยมาต้องตอบ KFC ลูกพี่หมายังไม่เจอชาวคลั่งรักเลยหมาต้องการจะคุยกับเขา
หมาโง่ฉันเจอแล้วคนหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วฉันเจอแล้ว
โอ้หมาก็เจอแล้ว
นี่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 มานี่เร็วมานี่เร็ว
พี่สาวคลั่งรักค่ะเฮ้ฮัลโหลอ้าว
<laughs> โดน
เขาโดนตีไปแล้วโอ้โหเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าขาดผม
ใช่หมาโง่เขาพูดงี้ทุกคนแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่กับแก
เฮ้ยไม่เขาขาดความปลุกเอ้ยอย่าทำพี่สาวโอ้โห ปิวไปแล้ว
หมาโง่ไม่มีใครรักชาวบ้านที่นี่เลยอ่ะ
นี่ไงผมกลับมาแล้วฮะพี่สาวคลั่งรัก
เอ้ยโอ้เอ้ย เขาจุ๊บแกหมาโง่ดูดิโอ้
เออเขารักผมเอ้าพี่ชายเขาตีปิวไปแล้วอ่ะ
no
ลูกพี่
ฮะ
หมามีอะไรบอก
ว่า
หมาได้ยินคำล่ำลือมา
ได้ยินมาว่า
ว่าที่เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นหมู่บ้านของชาวคลั่งรักกับพี่ล็อก แต่ถ้าตกกลางคืนแล้วเขาจะเสียสติฮะพี่ล็อก
แล้วไงสิ
เขาจะคลั่งรักหนักกว่าเดิมจนเราตุ้ยเย่ฮะ
เดี๋ยวใครบอกแกใครบอกแก
จอนนี่
จอนนี่เหรอแกรู้จักจอนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เขาเป็นเพื่อนกับจิมมี่ที่เป็นญาติกับบ๊อบบี้แล้วก็เรียนมาพร้อมกับแซมมี่
อ๋อโอเคงี้นี่เองมาโง่ดูแขนจะตีมันหายไปไหนข้างหนึ่งวะ
แขนพี่ล็อกไปไหนอะ
<laughs> แขนจะไปไหน
พี่ล็อกมันวุ่นวาย
<laughs> มาโง่แกเบิ่มเหรอ
ใช่อะ
<laughs> สวัสดีมาโง่ โอ้ย
ลูกพี่ อยู่ไหนอะ
มาโง่กูอยู่ในเมืองอะไรวะเนี่ยโอ้มันไม่มีความปลอดภัย
เอา
เมืองนี้ไร้ซึ่งความปลอดภัยมาโง่
พี่ล็อกที่นี่มันไม่ใช่เมืองคลั่งรักแล้วล่ะพี่ล็อกนี่มันเมืองคนป่าเถื่อนชัดๆระเบิดอยู่ทุกที่
โอ้ยรู้งี้ มาโง่ฉันว่านะรอให้มันตกกลางคืนเลยดีกว่าฉันว่ายังจะปลอดภัยสักกว่าอีก
นั่นน่ะดิเนี่ยหมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนกลางคืนมันจะสยองขนาดไหนอะเขาบอกว่าชาวคลั่งรักจะแบบเสียสติหนักมากนะคะลูกพี่
งั้นเรามาปูเสือรอกันไหม
ได้เลยฮะเรามาปาระเบิดเพื่อนเรา
<laughs>
โอ้ยพี่ล็อกอยู่ไหนอะ
เอ้ยหมาโง่ทำไมอยู่ดีๆอาวุธเราหายไปอ่ะ
เราเข้ามาในอีกโหมดหนึ่งแล้วพี่ล็อกนี่มันเป็นโหมด Survival อะ
แล้วไงสิ
เขาว่ากันว่าโหมดเนี้ยถ้าตกกลางคืนแล้วชาวคลั่งรักจะป่าเถื่อนมากอะดูดิป่าเถื่อนขนาดไหนพี่ล็อกดูดิตึกมันไฟไหม้หมดแล้วเนี่ย
หมาโง่มีคนวางเพลิงตึกนี้ด้วยเหรอ
มีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์เปล่า
อาบ้าได้ได้ได้ติดเรียกได้บ้าบ้า
บ้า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 
ติดเรียกกันเสียได้บ้า
พี่ล็อกโอ้โน
เฮ้ยเอ้า
กลางคืนแล้วลูกพี่
มาโง่มาโง่แกใช้สัญชาตญาณของแกนำทางไปดิ
ลูกพี่ตามผมมา
ตามอยู่ตามอยู่
ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ข้างหน้ามันมีตึกอยู่อะ
มาโง่ฉันเห็นแต่ความมืดแล้วก็หางของแกแล้วก็ตูด
เจ้ยตกใจพี่สาว ลูกพี่นี่มันจุดสปอน
เก็บมาย้อนกลับมาจุด spawn ทำอะไร
พี่ล็อก มาเจออันเนี้ย
อันนี้เหรอสวัสดีฮะอันเนี้ย
ดีฮะปกป้องผมด้วยอะ
ใส่ชุดวันพันแมนด้วย
เราต้องขึ้นที่สูงพี่ล็อกทางขึ้นอยู่ไหนอะ
จะไปรู้เหรอให้แกนำเนี่ยมาโง่
โอ้โนพี่ล็อกเช้าข้างรักมาโอ้บาดเจ็บ
อ๋อ เอาใจก็เจ็บเอาใจก็เจ็บเอาจับ
โอ้เจ็บปวด อย่าทำหมา
ทำไม
พี่ล็อกตัวแย่ไปแล้วโอ้โหพี่ล็อกเป็นก้อนขี้หมา
ฮิ
ไม่โอ้โหมาพร้อมเสียงเพลงอันดังมาก อย่าตามหมาชาวคลั่งรักในเมื่อกี้ยังบอกรักหมาอยู่เบื่อ
ฟังจากเสียงหมาโง่มาเจอที่สปอร์ต
เราต้องหาทางหนีขึ้นไปบนอาคารลูกพี่เราจะได้รอด
แล้วอาคารไปทางไหนสิ
นั่นสิเหรอ
หมาโง่คุณผู้ดูเขาจะเห็นอะไรนอกจากความดำของหน้าจอเราไหมเนี่ย
เอ้ยนี่ไงพี่ล็อกมันมีทางปีน
โอ้ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ไป
โอ้โหหมาโง่ฉันเห็นแต่หางแกเนี่ย
พี่ล็อกตามหางของผมว่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
หมากำลังมุ่งหน้าไปตามสัญชาตญาณยาน husky
หมาโง่ขนลุกชูชันไปหมดแล้ว
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
จะไปรู้เหรอ ฮะหมาโง่แกหายไปไหนฮะไม่
เฮ้อพี่ล็อกหายไปไหน
ไม่
โอ้โน
อ๋อ
โอ้เช้าแล้วลูกพี่
ใช่แล้วหมาโง่เรารีบหาที่ซ่อนดีกว่าหมาโง่
ลูกพี่ข้างหน้ามีตึกอะไรไม่รู้พี่ล็อกตามมาเร็วเพื่อนขึ้นไปเต็มเลย
ไปเราไปซ่อนตัวกันที่ตึกนั้นดีกว่า
เราขึ้นไปที่ตึกนั้นดีกว่ามันดูน่าจะปลอดภัยลูกพี่
รีบขึ้นมาเร็วหมาโง่รีบขึ้นมาเร็ว
รีบขึ้นแล้วเข้านี่ไงโอ้โหเป็นห้องด้วย
เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยอ๋อหมาโง่มันมีสปอตไลท์ให้เราเปิดแล้วก็ปิด
โอ้เปิดไฟ
ปิดไฟ
เปิดไฟ
ปิดไฟ
พี่ล็อกมันมืดแล้วพี่ล็อกเปิดไฟเร็ว
เอาเปิดไฟเปิดไฟ
แล้วก็ปิดไฟ
เปิดไฟ
แล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟ
พี่ล็อกเพื่อนเขาลำบากกันนะฮะ
โอเคโอเคโอเคโอ้นี่ไงเป็นแสงสว่างให้เพื่อนเพื่อนมาหลบตรงนี้แล้วเพื่อน
พี่ล็อกมันมีแต่คนเปิดไฟปิดไฟ
เขาไม่มีอะไรทำกันละบางโง่
เปิดไฟปิดไฟ
เฮ้ยเพื่อนอย่าเปิดไฟปิดไฟดิเปิดเร็วเปิด
ลูกพี่มีคนจ้องจะปิดไฟตลอดเวลาเลยฮะ
โอ้เพื่อนเปิดไฟดิจะได้ช่วยให้คนอื่นรอด
เราอยู่บนนี้ปลอดภัยแน่นะ
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยเชื่อฉันดิ
ถ้าเขาเข้ามานี่ไม่มีทางออกเลยนะลูกพี่
เขาไม่เข้ามาหรอกนะ
ไหนมาดูต้นทางให้พี่หรอ
มาโง่ฉันจะไม่ไหวกับเจ๊คนนี้แล้วนะเจ๊คนนี้จะปิดไฟฉันตลอดเวลาเลย
เฮ้ยนี่ไงเปิดไฟแล้วลูกพี่ว้าวตรงนี้นี่สว่างวาบสุดๆไปเลยลูกพี่
มาหลบตรงนี้เร็วเพื่อนๆเร็วจะได้รอดชีวิตจากประชากรคลั่งรัก
ลูกพี่อยากได้ความระทึกใจอะปะ
ไม่เป็นไร เห็นไหมหมาโง่ไม่มีคนคลั่งรักแม้แต่คนเดียวฉันมั่นใจว่าเราต้องอยู่รอดจนถึงคืนวันพรุ่งนี้แน่นอน
จริงด้วยลูกพี่นี่ไงตรงนี้มีป้อมปราการเราอยู่ตรงนี้เลยลูกพี่
นี่ไงเพื่อนเล่นอะไรเนี่ยเปิดไฟปิดไฟ
เจ้ยมาตกป้อม
หมาโง่เห็นไหมเขาหาเราไม่เจอตรงนี้เป็นจุดปลอดภัย
ใช่แล้วเราคิดถูกมากๆที่มาตรงนี้ฮะลูกพี่
เฮ้
พี่ร็อคหมาอยากลงไปทางนี้
ลงไปทำไมอ่ะ
หมาอยากรู้ว่าสะพานมันไปไหน
อ่ะลงไปลงไป
สะพานนำพา husky ไปหาอะไรอ่ะว้าวแล้วพี่ตรงนี้ก็มีทางให้ขึ้นน่ะ
โอ้ยจริงด้วย
ขึ้นไปไหนอ่ะ
มันมืดมากเลยหมาโง่มันมืดมาก
ว้าว มันมืดตื้อๆแต่มันมีอะไรก็ไม่รู้ลูกพี่ดูดิ
อะไรอ่ะ
มีโต๊ะด้วย
เอ้ยโต๊ะกินข้าว
นั่งไม่ได้อะ
นั่งไม่ได้ <gasps> ตกใจ
โอ้พี่สาวมาทั้งกองชุด
พี่จ๋าจะมาเปิดคอนเสิร์ตอ่ะ
โอ้ยแล้วตรงนี้ทำไมมันพังพินาศเงี้ยลูกพี่
หมาโง่มันมืดมากเลยนะเราไปหาที่สว่างสว่างกันดีกว่าไหมฉันเริ่มกลัวแล้วว่ะ
มันมีด้วยเหรอฮะที่สว่างสว่าง
ก็ตรงที่เราเพิ่งเดินมาไง
กลับยังไงอะลูกพี่
ไอ้หมาโง่มาแล้วกลับไม่ถูกเหรอจมูกมีไว้ทำอะไรขั้นหัวไง
มีไว้น่ารัก
<laughs>
ลูกพี่มาลงไว้
โอ้โอ้เย้
โอ้เช้าแล้วลูกพี่
หมาโง่เรารอดแล้วเย
เจ้
เย้
ลูกพี่
เอ้ยหมาโง่แกอยู่ไหนอะ
แล้วลูกพี่อยู่ไหนอะหมาอยู่ในแมปเนี่ยคนข้างรักตามตูดหมาอยู่เนี่ย
โอ้เราอยู่คนละมิติโอ้หมาโง่โอ้เขาตามฉันสองคนเลยว่ะ
ดูดิเขาบอกว่าโอ้โหเขาตายให้หมาได้ด้วยอะไม่เป็นไรฮะแข็งแรงอะดีแล้วฮะ
หมาโง่เขาโยนกระโจนตัวมาใส่ฉัน
เราอยู่คนละจักรวาลกันเหรอฮะดูดิเขาบอก come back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 
โอ้หมาโง่ตอนนี้ตามฉันสองคนแล้วเนี่ย
พี่ลองหมามีคนข้างรักตาม4 คนแล้วหมาหนีขึ้นแทมโบลีน
หมาโง่แกฮอตมากฮอตมาก
ดึงดึง โอ้โหพี่ลองดูดิเขาลุมตอมหมาโอ้เขาจูบหมาจนหน้าหมาแฉะน้ำลายไปหมดแล้ว
โอ้หมาโง่ฉันก็4-5 คนแล้วโอ้ฉันฮอตมากหมาโง่ฉันอยากกับดาราโอ้ดูโอ้ my god
โอ้ลูกพี่
หมาโง่เขาจะเหยียบหน้าฉันเลยอ๋อด้วย
ลูกพี่พวกผมเล่นงูกินหางกันอยู่พี่ล็อก
ฉันก็เหมือนกันฉันเล่นตัวต่อมา <laughs> กายกรรมกวางเจ้าเล่นแม่งทุกอย่างกันตอนนี้
ลูกพี่ ลูกพี่หมาไม่ขัดขืนแล้วหมายืนให้เขากอดก็ได้อะ
ไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะหนีขึ้น tower นี่หนีขึ้นคอนโดมันตามไม่ได้แน่นอน
เขาไต่บนหัวหมากันเป็นกายกรรมกวางเจ้า
หมาโง่ไม่ว่าฉันจะไปไหน อ้าว โอ้มันก็ตัวต่อกันเป็น4-5 ตัวเลยเนี่ย
ลูกพี่หมาไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่แบบว่า
อย่าบอกนะ
นี่นะ
นี่นะ
ไม่มีใครตัวเย่เลยพี่ล็อกหมาขาขาดแขนขาดแล้วเขาคลั่งรักหมาจนหมาแขนหายไปแล้วอะพี่ล็อกช่วยหมาด้วย
ไม่ฉันจะช่วยแกยังไงฉันเอาตัวเองยังไม่รอดเลยเนี่ย
ในเมื่อกี้ใครบอกว่าไม่เห็นน่ากลัวเลยชาวคลั่งรักออกจะน่ารัก
ใครพูดวะ
ช่วยด้วย
วุ่นวายมาก
ช่วยหมาด้วยหมานี้อย่าเข้ามา
มาโง่ฉันกายกรรมเปียกยางต่อกัน10 กว่าตัวจะถึงฟากฟ้าอยู่แล้วเนี่ย
ช่วยหมาด้วยลูกพี่ นั่นแหละฮะทุกคน พี่ล็อก
มาโง่
หมาจะไม่ไหวแล้วพี่ล็อก
มาโง่ฉันยืนไม่ติดพื้นแล้วตอนนี้
หมาหายใจไม่ออกอะ
นี่ <laughs>
จะทุกคนชอบให้หมากับพี่ร็อคมาเล่นแมปแปลกๆประหลาดประหลาดอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า หมาไม่ไหวแล้วพี่ร็อค นี่นะวางระเบิดให้หมดวางไม่ได้ด้วยแขนขาดไปแล้วพี่ร็อคโอ้ไม่